ผักต่างๆนะครับ เนาะและสีฟ้า สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ย ขยะทั่วไปมีอย่างว่าขยะทั่วไปได้ก่อนกี่ปีครับ อ่ามูจะเกิดอย่างที่หลอกเนี่ย
ก่อนเขียนตอบคำถามครู ก่อนนะคะอ่ะเราจะมีสามสามห่วงสองเงื่อนไขใช่ไหมคะทีนี้การที่เราจะรู้วิธีการจัดการขยะเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ก่อนซึ่งความรู้เนี่ยก็จะ
เราจะต้องรู้อะไรบ้าง
เงื่อนไขความรู้อ่ะ มีอยู่สองอันก็คือเงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรมทีนี้เงื่อนไขความรู้เราต้องรู้อะไรบ้างในการจัดการขยะอ่ะตอบมาทีละคนเลย
อ่ะไล่ถามเลยรู้อะไร
รู้ยังคะ
อ่ะ
บ้าง
ได้มาละ
หนึ่งรู้อะไร
รู้อะไร
รู้ประเภทของขยะอ่าแม่ผู้เขียนรู้ด้วย
อ่าประเภทของขยะอ่า เบิร์ด
รู้ประเภทของขยะ
สอบไป มีความรู้เรื่องเนี่ย
อ่าตอบตอบทีละคนนะมีสิบเจ็ดคนต้องได้สิบเจ็ดข้อนะ
เออ มี
รู้อะไรมั้ง
อ่ารู้อะไรอีกยกมือเลยตอบก่อนได้เปรียบนะรู้การคัดแยกขยะ
ฮะ อ่าเปิดตอบอะไร
อ่าไปละได้ละสองข้ออ่า
อ่าตอบ
รู้อะไรอีกวงศกร
รู้อะไรอีก
คะ
รู้เนี่ยเดี๋ยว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 รู้วิธีการนำกลับมาใช้ใหม่หรือเปล่า
รู้วิธีการนำกลับมา
อะไรยัง
ไปยัง
ใช้ใหม่
อ่า
รู้ประโยชน์อ่อนมีแล้วข้ออันข้อหนึ่งเรารู้ประเภทของขยะขยะมีกี่ประเภทคะ
ทำกลับไปทำ สี่
สี่ประเภทแล้วแต่ละประเภทเราเราเราต้องรู้ไหม
สี่ประเภท
ต้องรู้จักของแต่ละประเภทอีกใช่ไหมคะ อ่ะอันนั้นรู้รู้อะไร
ประเภทของขยะใช่ไหม
ประเภทของขยะมีสี่ประเภทในสี่ประเภทเราจะต้องรู้อีกไหมว่า
รู้ความหมายของขยะแต่ละประเภทได้ไหมผู้ที่ทิ้งขยะก็
ว่ามันว่ามันเป็นขยะอะไร
ต้องรู้ไหมคะอ่า
พอขยะว่ามีอะไรอะไร
ครูว่าบอกบอกแล้วนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ครูบีบอกอันที่ทิ้งขยะมีกี่สี
รู้
สีอ่าต้องรู้ไหม
เราต้องรู้อย่างต้องรู้ไหม ต้องรู้จ้ะ ต้องรู้อย่างคะ
มันต้องจาก
ถามที่
ต้องรู้จัก
ต้องรู้ถังหรือว่ารู้บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ขยะเนาะค่ะ
สีถังขยะ
โยคุณมีเสือด้วย
คนคนละสองข้อเลยจะได้ยี่สิบข้อตอนนี้
ว่าครับ ต้องช่วยกันช่วยกันเถอะเขาต้องช่วยกันนะ
แล้ว
รู้
รู้อะไรอีกรู้อะไรอีก
แล้ว
รู้หน่วยงานที่รับผิดชอบในการกำจัดขยะอ๋อ
เออนะคะอ่า
อ่า
เอาละโอ้ว่าหน้าที่นะไปช่วยกันก็
รู้หน่วยงาน
คนมีเซน จะเอาเป็นแกนนำหนึ่งคนครับ
ที่
อ่าในเบิร์ดเลยไหม
กำ จัด ขยะต้องรู้อย่างแต่แกคุณมีบอกละวัดอะไรนะคะเอาไปขายได้ก่อนเนี่ยค่ะ
เป็นนักศึกษาแกนนำประจำ
กิโลเท่าไหร่
อ่าเราต้องรู้อย่างคะ
ต้องเป็นนักศึกษา
เรือ
ราคา อีกข้อหนึ่ง
ขยะทางขยะเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเอามาเติม
สามสี่สิบ
เราควรแยกขยะก่อนไปทิ้งเป็นคุณธรรม ข้อข้อไหนคะด้านซื่อสัตย์ในการคัดแยกขยะคุณคะไม่ผสมผสานกันไปแล้วก็ไปหลอกเขาใช่ไหมคะ
ข้อไหน แม่ ไปไปลองขายอ่า
มีความซื่อสัตย์อ่าเป็นในเรื่องของภูมิปัญญาใช่ไหมคะอ่าหรือว่าอะไรคะ ภูมิปัญญาความเป็นไทยสกรในถาปนดใช่ไหม อ่ะ เด็กรุ่นใหม่เขาจะไม่รู้ว่ามันมีสมุนไพรที่เราสามารถใช้กำจัดกลิ่น
ขยะ
นอกจากกำจัดศัตรูพืชอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะมีใช้กำจัดกลิ่นใช่ไหมคะ
ใบมะกรูดไทย
ใบ
ใบมะกรูด
อ่าใบตะไคร้
ตะไคร้ใบผักกูด
ใบเตย
ใบเตย
อ่าคุณบุษบาเขียนแล้วใช่ไหมคะโอเคสามศาสตร์พระราชาศาสตร์พระราชาก็คือหลักการทรงงานอ่ะใครมีอินเทอร์เน็ต search เลยหลักการทรงงานยี่สิบสามข้อ
อ่า
อ่ะ search เลยค่ะ search เลยหลักการทรงงาน ยี่สิบสามข้อ ต่อไปหลักการที่ยี่สิบสาม
รู้รักสามัคคี
อ่า รู้รักสามัคคีใช่ไหมคะถ้าเราทำหนึ่งข้อหนึ่งครัวเรือนชวนเพื่อนเพื่อนชวนเพื่อนบ้านทำใช่ไหมคะมันก็จะกลายเป็นทั้งชุมชนทั้งสังคมใช่ไหมคะหมู่บ้านเราก็จะน่าอยู่ปลอดอะไรคะ ขยะใช่ไหมคะหลักการที่ยี่สิบสอง ความเพียร มีความเพียรไหมคะ ขยันหมั่นเพียรใช่ไหมคะในการจัดการขยะอย่างบางคนขี้เกียจใช่ไหมคะอ่ะก็ทิ้งทิ้งทิ้งรู้หลัก สาม อาร์ สาม อาร์ ก็คือ re อะไรคะ reduce reuse แล้วก็ recycle R ที่หนึ่ง R ที่สอง R ที่สาม
สามอาต้องอธิบายได้ด้วยนะคะ
ใช่สาม R ก็คือจะเกี่ยวกับภูมิปัญญาใช่ไหมคะที่เมื่อกี้เราใส่ไปแล้วก็คืออะไรคะการทำ
การทำการทำปุ๋ย
ปุ๋ยหมัก การกำจัดกลิ่นโดยใช้สมุนไพร
หมัก ปุ๋ยหมักจากขยะ อินทรี
อินทรีย์
ย์
ต่อไปเอาเอาช่องสุดท้ายแล้วช่องสุดท้ายแล้วต่อไปเป็นสี่พระบรมราโชบายมันจะมีในใบนี้นะคะนักศึกษา ข้อที่หนึ่งก็คืออะไรคะมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองข้อที่สองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงแล้วก็มีคุณธรรมข้อที่สามมีงานทำมีอาชีพข้อที่สี่เป็นพลเมืองดีเขียนทั้งสี่ข้อนี้ไว้สี่ช่องเลยข้อช่องที่หนึ่งก็ข้อที่หนึ่งช่องที่สองก็ข้อที่สองช่องที่สามก็ข้อที่สามช่องที่สี่ก็ข้อที่สี่ใบนี้ใบนี้ใบแรกเลยไปเลยช่องที่หนึ่งมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตนเอง ที่ครูบุษบาจดเลยค่ะ ก็มีสามคนใช่ไหมคะเดี๋ยวก็ออกสองสามคนเลยสองคนก็ถือแล้วก็หนึ่งคนก็อ่านอาจจะสลับกันอ่านเพราะว่าเรามีตั้งหลายหัวข้อใช่ไหมคะ
ที่เป็นพิษ ซึ่งมาจากการเผาขยะของหมู่เราคือประชาชน ประชาชนทั่วไปนี่แหละปริมาณขยะมูลฝอย วันนี้ มันก็มากถึงประมาณสองห้าล้านตัน ของประเทศไทย เฉพาะเชียงใหม่มีอยู่สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบตัน
ประโยชน์ได้นะคะอย่างเช่นที่ซองกาแฟหรือว่าซองขนมอะไรที่มันน่ารักอะค่ะเขาก็จะมาประดิษฐ์เป็นตะกร้าแล้วก็เป็น กล่องใส่ทิชชู่นะคะแล้วก็เอามาขายได้ถ้าทำสวยๆดีๆจะมีคนรับซื้อไปราคาก็ได้ราคาแพงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกถ้าขยะที่ไม่ดีหรือขยะที่เสียเราก็ต้องช่วยกันเก็บช่วยกันดูแลแล้วก็ขยะที่เป็นพิษอย่างเช่นมาจากโรงพยาบาลเราก็จะต้องมี ที่ ป้องกันของเราที่เราจะไปเก็บขยะแบบนั้นแล้วก็เก็บให้ไม่ชิดหรือไปฝังไปเผาตามที่เขาจะส่งไปแล้วรายได้ที่เราได้มาจากที่เราทำขยะขึ้นมาและได้รายได้ก็เป็นพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นหน้าที่ของเขาที่เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาและก็จัดการขยะของเขาเนี่ยเพื่อเพื่อบ้านเมืองเราเป็นไงคะสะอาดปลอดภัยมาหนึ่งรอบนะคะจักมันขึ้นอย่างก่อนเนอะค่ะนี่นะจักมันขึ้นให้มันอยากให้มันซุดเองนะคะ แล้วก็เขาก็มีลวดนะคะ เขาก็มีลวดนะคะซุกลวดไปให้มันถึงที่หอยที่ต่อเนี่ยนะคะ เจ้าแล้วก็เอาไว้นะคะเอาไว้แมะด้านใดด้านหนึ่งนะคะเขาก็เนี่ยค่ะเอาลวดเนี่ยไป ไว้ด้านใดด้านหนึ่งเลยนะคะ เอาไปไว้ด้านใดด้านหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะเนาะ เอาไปไว้ด้านใดด้านหนึ่งเลยเนี่ยค่ะแล้วก็รีดมันนะคะเนาะ อ่าจากนั้นก็ใช้กรรไกรเลยนะคะเอาตัดตัดข้อต่อเนี่ยนะคะตัดตัดข้อต่อนี่เลยนะคะตัดตัดข้อต่อนี่เลยนะคะต่ออันแรกนะคะ เนาะตัดเลยนะคะตัดให้มันตรงๆก่อนนะคะแล้วก็ซอยให้มันแยกๆนะซอยทีๆหน่อยนั่นนะคะอ่าค่ะซอยให้มันทีๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะเอามาเลยนะคะ จ้า อ่าทำเลยนะคะเนี่ยซอยทีๆหน่อยถ้าไข่ซอยแบบทีนะคะมันก็จะเป็นเส้นใหญ่แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมาสวยงามนะคะ อันพระจะญาติไปไว้วัดก็ได้เนอะ อ่าแม่ทำเลยนะคะ อ่าทำนะคะเอาไปไว้มุมเอาเอาไว้ตัดมุมเลยนะคะมันตึงแบบปุ๊ดนะคะเพราะมันมีเล็กลวดขั้นมันไว้อยู่ละนะคะ อ่า เหลือเหลือไว้ตรงอันนี้หน่อยนะคะไม่ต้องเอามันมดเนอะเอาไว้อันเอาไว้ให้มันเวลาเอามาเข้าแล้วเราก็จะใช้แม็กอันนี้ได้นะคะ เมื่อมันนี้แล้วครูก็เตรียมไม้มาเมื่อละนะคะเอาซวกมันเหี่ยกล้ามนะคะ เอาเอาซวกมันให้มันอันนี้นะคะ นะคะจะมาเป็นดอกแท่งดอกของเรานะคะ อ่าใครจะทำต้นคริสต์มาสก็ตัดให้มันเฉียงเฉียงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ที่จริงถ้าเราทำมีได้ถ้าเรามีเล็กลวดมีอย่างต่อนะคะมีก้านดอกต่อนะคะ เราก็จะอย่างคะใส่ดอกแล้วเนาะทำเป็นต้นดอกพลาสติกต้นดอกนี้อย่างสามารถ ทำมาตั้งบนโต๊ะเราได้นะคะครูก็ล้อว่าสุทธิพรจะทำมาตั้งบนโต๊ะให้ครูสักอันนะคะ